สวัสดีตอนเช้าๆนะคะเพื่อน บรรยากาศที่บ้านสวนสรัญญาค่ะ สวยงามค่ะต้นไม้ก็ผลิใบเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ อันนี้ต้นเนคตารีนสรัญญาก็ติดลูกค่ะเยอะค่ะ เริ่มเห็นลูกนะคะสรัญญาก็เห็นนะคะ เห็นนะคะเห็นไหมเขาติดลูกนะคะเป็นลูกแล้วค่ะ ก็เยอะค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเยอะมากเลยนะคะ สดใสค่ะ อันนี้ก็เป็น สวนผลไม้สรัญญานะคะ ต้นพลัมแล้วก็ ต้นแอปเปิลค่ะ เดี๋ยวพามาชมต้นแอปเปิลนะคะ สวยงาม หอมหอมกันเพื่อน หอมมากนะคะ ต้นแอปเปิลสรัญญานะคะ เขารู้สึกจะออกดอกเร็วกว่าที่ข้างถนนนะคะของสรัญญาต้นนี้ก็ สวยงามค่ะอันนี้ แอปเปิลค่ะสวยงาม สดใสกันเพื่อนอันนี้ต้นแอปเปิลนะคะดอกงามค่ะ ดอกก็จะออกชมพูหน่อยๆนะคะเพื่อน สดใส งดงามมากเลยค่ะ กินไม่ไหวค่ะเพื่อนสรัญญากินข้างถนนแล้วถุงตัวเองก็เยอะต้นใหญ่มากเลยดูนะคะเพื่อนสูงใหญ่เลยค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ พาเพื่อนๆชมรอบๆค่ะ อันนี้จะเป็นลำธาร ธรรมชาตินะคะที่ผ่านเข้ามา ในสวนเรานะคะ ข้างล่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เป็น ดอกขาวๆนี่ดอกเชอรี่นะคะเพื่อน เชอรี่ป่าค่ะเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆดูเลยนะคะ มีไปเยอะจริงๆค่ะ อันนี้เวลา เขาเป็นลูกนี่เก็บไม่ไหวนะคะเก็บได้เป็น20-30กระบุงเลยค่ะเพื่อนๆบางปีสรัญญาก็มาทำหวายนะคะทำหวายก็ได้นะคะ ส่วนมากก็เก็บมากินกับพริกน้ำปลาค่ะเพื่อนถ้าอยากกินก็กินเหมือนมะยมบ้านเรานี่แหละค่ะสรัญญาก็ชอบทานนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภาพขอเป็นคลิปยาวนะคะ บรรยากาศรอบๆสวนสรัญญาค่ะประมาณนี้ค่ะ ก็ เศษไม้สรัญญาจะเอาไปก่อไฟ พาเพื่อนชมด้วยก็เก็บไม้ด้วยค่ะเพื่อน สวยงามนะคะ จุดนั้นก็คือจุดที่สรัญญาไปร่อนทองได้นะคะ ก็สวยงามกันเพื่อน สดใสต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ ต้นที่เห็นนี่ ต้นเชอรี่ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านสวนสรัญญาค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ พาชมธรรมชาติสวยๆตอนเช้าๆค่ะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ อากาศยังไม่เปิดนะคะ ก็มีบางวันสวยบางวันก็จะเป็นครึ้มๆค่ะ ฝนจะตกแบบนี้เป็นเดือนเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นเดือนเลยนะคะเพื่อน ก็ เราก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาให้เรามาเนาะ ธรรมชาติให้มายังไงก็สวยเหมือนเดิมนะคะเพื่อน สดใสค่ะ ดูหญ้านะคะ นี่หญ้านะคะเพื่อน สวยงามค่ะ หญ้าก็ยังสวย หน้าใบไม้ผลินี่อะไรก็สวยค่ะเพื่อน น้องวัวชอบมากเลยค่ะหญ้านี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ